If I told you about her, the princess without voice, what would I say?
สวัสดีค่ะ พบกับหนังดีซีรีส์ต้องดูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินมีหนังดีแนวแฟนตาซีมาฝากกันกับเรื่อง The Shape of Water ปี สองพันสิบเจ็ด หนังแนวแฟนตาซีจากผู้กำกับกิเยโมเดลโตโรนั่นเอง เอาละค่ะ เราไปดูกันเลย เรื่องราวของหญิงสาวเอไลซาแสดงนำโดยแซลลี่ฮอกกิน ที่เรื่องนี้รับบทเป็นใบ้แต่สามารถฟังได้ยินเสียง เธอทำงานในสถานีทดลองวิทยาศาสตร์ เธอเป็นแม่บ้าน เธอค่อนข้างจะมีชีวิตสบาย สไตล์บ้านๆ มีเสน่ห์ในตัวเอง จนวันหนึ่ง เธอได้มาเจอสิ่งแปลกปลอมในอุโมงค์ลับ นั่นก็คือมนุษย์น้ำนั่นเอง มนุษย์น้ำโดนลากมาจากทางอเมริกาใต้ เอามาเพื่อเป็นการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ แต่เอไอซ่าเห็นแล้ว เธอรู้ทันทีเลยว่าเขาไม่มีพิษมีภัย และดูน่าสงสาร เธอจึงแอบไปหามนุษย์น้ำอยู่เรื่อยๆ โดยทุกครั้งที่เธอแอบไป เธอจะเอาอาหารไปไว้ให้ด้วย จนเธอเกิดเป็นความผูกพันในใจกับมนุษย์น้ำ แต่แล้วเมื่อจู่ๆก็รู้ข่าวลับมาว่า ริชาร์ด สติกแลนด์แสดงนำโดยไมเคิล แชนนอน ที่เรื่องนี้รับบทร้ายแบบจัดเต็ม เขากำลังจะฆ่ามนุษย์น้ำ เธอจึงหาวิธีพยายามช่วยมนุษย์น้ำให้ได้ เธอเอามนุษย์น้ำมาไว้ที่บ้านของเธอ และหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวดีๆ ความน่ารัก และความรักอันบริสุทธิ์ของคนและมนุษย์น้ำจึงเริ่มเกิดขึ้น แต่แล้วความสุขก็อยู่กับเราไม่นาน เมื่อริชาร์ดได้รับคำสั่งให้ออกจับมนุษย์น้ำให้เจอภายใน สามสิบหก ชั่วโมง เขาจึงทำทุกวิถีทางให้ได้จับตัวมา เรื่องราวตอนจบจะเป็นอย่างไร เธอและเขาจะได้ครองรักกันหรือไม่ ต้องไปติดตามชมกันให้ได้นะคะ กับเรื่อง The Shape of Water แอดมินขอบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นหนังยุค เจ็ดสิบ ทำออกมาคลาสสิกดูแล้ว smooth มากเลยค่ะ ไม่รู้สึกขัดแย้งกับความจริงใดๆทั้งสิ้น เอาละค่ะจบไปแล้วกับอีกหนึ่งเรื่อง อย่าลืมนะคะ อยากให้ทีมงานรีวิวเรื่องไหน คอมเมนต์มาได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ